สบายดีพีน้องเนาะ มื้อนี้ก็มาให้พี่น้องมารับชมแบบธรรมชาติพี่น้อง นี่ก็คือหนองสระหนองปลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปล่อยปลาก็หลายพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นปล่อยปีนี้ก็หลายท่งอยู่ ก็หลายร้อยหลายพันโตเนาะ มีปลาใน ปลานิล แล้วก็ปลากิแลบพี่น้อง แล้วก็ปลาปาก ปลาตะเพียนน่ะนะ ปลาตะเพียน อันนี้หนองเทิงพี่น้อง อันนี้หนองลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาชมตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าเด้อ นี่กำลังประมาณจักโมงก่อน 10 โมงนี่แหละ 10 โมงเช้าเนาะ 10 โมงเช้าพี่น้อง นี่ก็ปล่อยหลายอยู่ นี่ก็ โอ้ ก็หลายพันโตอยู่ดอก อยู่ทางนี้ก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติแบบอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่มีต้นไม้ ต้นไม้ก็ยังบ่หลาย ต้นใหญ่ๆ นะ นี่ก็ที่เหลือเขาก็เฮ็ด เมื่อก่อนมันก็ฮก ตัวนี้มันเป็นดอนเป็นป่าพี่น้อง มีแต่ต้นไม้เมื่อก่อน นี่บ่อนนี้ แต่ว่าเขามาเฮ็ดสวนมันพี่น้อง ก็เลยโล่ง มาทำเป็นไร่มันหมดแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันนี้เนาะพี่น้อง มาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้คือหน่อไม้แบบธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้กกเป้าเด้อพี่น้อง บ่อนสาวพรอกหักนั่นเด้ กอดกกเป้า นี่แหละกกเป้า กกเป้า กกเป้า กกมะกอกเนาะ ต้นคูน นี่บ่อนระบายน้ำ ถ้าน้ำหลายแล้วน้ำจะล้นออกบ่อนนี้ แล้วก็ไหลมาตุลุ่มพี่น้อง ทางนั้นก็คือหมู่บ้านเนาะ ทางนั้นก็หมู่บ้านอีกพี่น้อง ทางนั้นเด้อ ทางนั้นเด้อ หมู่บ้านเด้อ ทางบ่อนนั้นบ่แม่นป่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมู่บ้านแบบธรรมชาติอะนะพี่น้อง แบบบ้านเก่าแก่พี่น้อง